คุณทำงานหนักมา สี่สิบ ปีเพื่อสร้างภูเขาทองคำกองนี้ แต่พอถึงวันที่ควรจะได้ยืนบนยอดเขาและมีความสุข ทำไมคุณถึงกลายเป็นยามเฝ้าสมบัติที่ขังตัวเองไว้ในกรงขังของความกังวลล่ะครับ ความล้มเหลวทางการเงินที่น่าเศร้าที่สุด ไม่ใช่การไม่มีเงิน แต่มันคือการมีเงินมหาศาล แล้วไม่กล้าใช้แม้แต่บาทเดียว ซีรีส์นี้ผมไม่ได้จะมาสอนวิธีประหยัด แต่ผมจะมาปลดล็อกกุญแจมือที่ชื่อว่า ความกลัวเงินหมดออกจากใจคุณ เราจะมาคุยกันถึงต้นทุนที่มองไม่เห็นของการไม่ใช้เงิน ผมจะพาคุณเปลี่ยน mindset จากนักสะสมให้กลายเป็นนักใช้ชีวิต และที่สำคัญ ผมจะมอบระบบ ระบบที่จะทำให้คุณกล้าดึงเงินออกมาซื้อความสุข โดยที่ความมั่งคั่งของคุณยังปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลิกปล่อยให้ตัวเลขในบัญชีเป็นเจ้านายคุณได้แล้ว เพราะเงินที่คุณหามามีหน้าที่เดียวคือรับใช้ความสุขของคุณ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทวงคืนชีวิตของคุณกลับมาด้วยกันครับ
ผมมีเรื่องจริงที่อยากเล่าให้ฟัง ผมเคยรู้จักคุณลุงท่านหนึ่ง แกมีพอร์ตการลงทุนระดับ สิบ ล้านบาท ถือว่าเป็นเศรษฐีวัยเกษียณที่มั่นคงมาก แต่เชื่อไหมครับ แกไม่ยอมติดแอร์ในห้องนอน เหตุผลคือเสียดายค่าไฟ แกคิดเสมอว่าทนร้อนหน่อย ประหยัดได้เดือนละพัน ปีหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทแล้ว แต่ผลลัพธ์คืออะไรทราบไหมครับ คืนหนึ่งในช่วงฤดูร้อนปีที่แล้ว แกเป็น heat stroke ล้มในห้องน้ำ ค่ารักษาพยาบาล ค่ากายภาพบำบัด และค่าจ้างคนดูแลหลังจากนั้น รวมๆแล้วแพงกว่าค่าไฟที่แกพยายามประหยัดมาทั้งชีวิตรวมกันซะอีก เงิน สิบ ล้านของคุณลุงยังอยู่ครบ แต่ความสุขที่ควรจะมีในคุณภาพชีวิต และเวลาที่แกควรจะมีความสุข มันหายไปแล้ว และกู้คืนมาไม่ได้ ยินดีต้อนรับสู่โลกของ underspending หรือโรคไม่กล้าใช้เงิน นี่คือกับดักทางจิตวิทยาที่คนวัยเกษียณจำนวนมากติดอยู่โดยไม่รู้ตัว เราต้องขีดเส้นแบ่งให้ชัดครับ ระหว่างคำว่าความประหยัดกับความตระหนี่ ความประหยัดคือการใช้เงินอย่างคุ้มค่าเพื่อให้ได้คุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด แต่ความตระหนี่คือการลดคุณภาพชีวิตตัวเองให้ต่ำกว่ามาตรฐานที่จ่ายไว้ เพียงเพราะเสพติดความอุ่นใจจากตัวเลขในบัญชีที่ไม่ลดลง ผมเข้าใจว่าเราทุกคนกลัวครับ กลัวเงินหมด กลัวป่วย กลัวอนาคต ความกลัวเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้ามันมากเกินไป มันจะกลายเป็นความเสี่ยงที่กลับมาทำร้ายตัวคุณเอง วันนี้ลองถามตัวเองดูครับ เงินก้อนที่คุณกอดไว้แน่น ๆ คุณกำลังเก็บไว้ให้ใครใช้ ในเมื่อตัวคุณเองไม่กล้าแม้แต่จะใช้มันซื้อความสบายให้ตัวเอง เพราะความตระหนี่แบบนี้มันมีราคาที่ต้องจ่ายแพงกว่าที่คุณคิดมาก และราคานั้นไม่ได้จ่ายด้วยเงิน แต่มันจ่ายด้วยอะไร เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันต่อในตอนหน้าครับ
เรามักจะวิจารณ์คนที่ใช้เงินเกินตัวจนถังแตก แต่คุณเคยฉุกคิดไหมว่า การไม่ยอมใช้เงิน บางทีอาจจะมีราคาที่ต้องจ่ายแพงกว่าคนฟุ่มเฟือยด้วยซ้ำ ผมเรียกสิ่งนี้ว่าต้นทุนที่มองไม่เห็น เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ คนใช้เงินเปลือง ปลายทางคือความทุกข์เพราะไม่มีเงิน แต่คนที่เป็นโรคไม่กล้าใช้เงิน ปลายทางคือความทุกข์เพราะไม่มีความสุข ทั้งที่มีเงินกองอยู่ตรงหน้า ราคาแรกที่คุณต้องจ่ายคือ ภาษีความกังวล คุณเคยเจอไหมคนที่มีพอร์ต แปด หลัก แต่ตื่นมาทุกเช้าด้วยความรู้สึกเหมือนคนไม่มีจะกิน ต้องคอยเช็คแอปธนาคาร เช็คกระดานหุ้น วันไหนตัวเลขสีแดง กินข้าวไม่ลง นอนไม่หลับ นี่คือภาวะที่ตัวเลขเป็นนาย แต่ใจเป็นทาส ความเครียดพวกนี้แหละ ที่กัดกินความสงบสุขในใจคุณทุกวัน และราคาที่สองอันนี้แพงที่สุด นั่นคือ ภาษีความสัมพันธ์ ลองจินตนาการดู เมื่อคุณเริ่มปฏิเสธนัดเพื่อน เพราะไม่อยากจ่ายค่ากาแฟแก้วละร้อย คุณเลิกพาหลานไปเที่ยวเพราะกลัวเปลืองน้ำมัน หรือคุณไม่กล้าเลี้ยงข้าวลูกน้องเก่าเพราะเสียดายเงิน นานวันเข้า คุณจะค่อยๆ สร้างกำแพงขึ้นมารอบตัว และในที่สุด คุณจะกลายเป็นญาติผู้ใหญ่ที่รวยมาก แต่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ เพราะภาพจำของคุณไม่ใช่คุณปู่ที่ใจดี แต่เป็นคุณปู่ที่ขี้เหนียว ถามใจตัวเองดูครับ คุ้มไหม กับการแลกความสัมพันธ์ดีๆ และความทรงจำที่มีค่า เพียงเพื่อรักษายอดเงินในบัญชีให้มันนิ่งที่สุด ถ้าคำตอบคือไม่คุ้ม เราต้องมาแก้ที่ต้นตอครับ และต้นตอของปัญหานี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขคณิตศาสตร์ แต่มันอยู่ที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเงิน เราจะเปลี่ยนมุมมองนี้ยังไง ให้เงินกลับมาเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เจ้านาย บทหน้าผมมีวิธีคิดที่จะปลดล็อกเรื่องนี้มาฝากครับ
คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ คนโง่ใช้เงินหมดก่อนตาย แต่คนฉลาดตายแล้วเงินยังเหลือ ผมขออนุญาตเห็นต่างนะครับ เพราะถ้าคุณตายไปโดยที่เงินในบัญชียังเหลืออีก สิบ ล้าน ในทางเศรษฐศาสตร์ชีวิต นั่นคือการคำนวณที่ผิดพลาดที่สุด แปลว่าคุณยอมเหนื่อยทำงานฟรีๆมาครึ่งชีวิต เพื่อแลกกับตัวเลขที่คุณไม่ได้ใช้ ปัญหามันอยู่ที่เราถูกสอนมาแบบไม่ครบวงจร วงจรชีวิตของเงินมี สาม ระยะ คือหา เก็บ และใช้ คนไทยส่วนใหญ่ทำได้ดีแค่ สอง ข้อแรก พอถึงข้อ สาม สมองเราจะช็อตทันที เรารู้สึกผิดทุกครั้งที่เห็นเงินลดลง รู้สึกเหมือนทำบาปเวลาซื้อความสบายให้ตัวเอง
วันนี้ผมอยากชวนคุณเปลี่ยนแว่นที่สวมอยู่ ลองมองเงินเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมาย ถ้าคุณจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาด ห้าร้อย บาท อย่ามองว่านี่คือความขี้เกียจหรือความสิ้นเปลือง แต่มองว่าคุณกำลังใช้เงินซื้อเวลา สอง ชั่วโมง เพื่อเอาเวลานั้นไปเดินออกกำลังกาย หรือนั่งคุยกับหลาน แบบนี้เงินทำงานคุ้มค่าแล้วครับ หรือถ้าคุณถอนเงิน ห้าหมื่น บาทไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัว เงินไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันแค่เปลี่ยนสถานะจากสินทรัพย์ในบัญชี กลายเป็นสินทรัพย์ทางความทรงจำที่จะอยู่หล่อเลี้ยงใจคุณไปตลอดชีวิต จำไว้นะครับ เงินในบัญชีเป็นแค่ตัวเลข แต่เงินที่ถูกใช้ไปอย่างฉลาด มันคือชีวิต แต่ผมรู้ครับ ถึงจะพูดแบบนี้ ลึกๆในใจคุณก็ยังมีความกลัวอยู่ดี กลัวว่าถ้าใช้เพลินแล้วเงินหมดก่อนตายจริง ๆ จะทำยังไง ไม่ต้องห่วงครับ เราไม่ต้องใช้ความกล้า แต่เราต้องใช้ระบบ บทหน้าผมมีเทคนิคการสร้างระบบนิรภัยที่จะทำให้คุณกล้าใช้เงิน โดยที่เงินต้นของคุณไม่หายไปแม้แต่บาทเดียวครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ใจสั่นทุกครั้งเวลาเห็นเงินต้นในบัญชีลดลง วันนี้ผมมีระบบนิรภัยมาฝากครับ ระบบที่จะทำให้คุณกล้าใช้เงินซื้อความสุขได้เต็มที่ โดยที่ความมั่งคั่งของคุณไม่บุบสลายไปแม้แต่บาทเดียว ระบบนี้ผมเรียกว่า Play Money หรืองบความสุข กติกามีแค่ สาม ข้อ ง่ายและปลอดภัยมาก ข้อที่ หนึ่ง แยกกระเป๋า ให้คุณเปิดบัญชีใหม่ขึ้นมาหนึ่งเล่ม แยกจากบัญชีเงินเก็บหลักให้เด็ดขาด ตั้งชื่อบัญชีนี้ว่า ความสุขของฉัน ข้อที่ สอง เติมด้วยดอกผล เงินที่จะโอนเข้าบัญชีนี้ต้องมาจาก Passive Income เท่านั้นครับ เช่น เงินปันผลจากกองทุน ดอกเบี้ยหุ้นกู้ หรือค่าเช่าที่ สมมุติปีนี้พอร์ตของคุณทำเงินปันผลได้ ห้าหมื่น บาท โอนเงินก้อนนี้เข้าบัญชีความสุขทันทีครับ ห้ามเอาไปทบต้นเด็ดขาด เพราะวัยนี้เราต้องการกระแสเงินสดมาเลี้ยงหัวใจ ไม่ใช่ตัวเลขทบต้นที่ไม่ได้ใช้ และข้อที่ สาม ข้อนี้สำคัญที่สุดและทำยากที่สุดสำหรับคนรุ่นคุณ นั่นคือกฎบังคับใช้ เงินในบัญชี Play Money มีกฎเหล็กว่า ต้องใช้ให้หมดภายในปีนั้น ห้ามเก็บ ห้ามเสียดาย ถ้าได้มา ห้าหมื่น บาท โจทย์ของคุณคือต้องหาเรื่องใช้มันให้เกลี้ยงครับ จะจองตั๋วเครื่องบินไปญี่ปุ่น ซื้อเก้าอี้นวด หรือเลี้ยงโต๊ะแชร์เพื่อนเก่า ต้องใช้ให้หมด ทำไมต้องบังคับขนาดนั้น เพราะนี่คือการดัดนิสัยของสมองครับ เรากำลังสอนสมองให้เรียนรู้ว่าการจ่ายเงินออกไปไม่ใช่เรื่องอันตราย เพราะป้อมปราการเงินต้นของคุณยังตั้งตระหง่านอยู่ครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณมีระบบนี้ คุณจะกลายเป็นคุณปู่คุณยายที่ใจป้ำที่สุด คุณจะกล้าเปย์ให้ความสุขของตัวเองและคนรอบข้าง โดยที่ไม่ต้องนอนก่ายหน้าผากตอนกลางคืน เมื่อมีระบบที่ดีแล้ว สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ คือใบอนุญาตครับ ไม่ใช่จากใครที่ไหน แต่จากตัวคุณเอง บทสุดท้ายเราจะมาปลดล็อกกุญแจดอกสำคัญดอกนี้กันครับ มีประโยคนึงที่ผมอยากฝากไว้เตือนใจครับ วันพรุ่งนี้ไม่มีจริงสำหรับบางคน เราคุยกันมาตลอดทั้งซีรีส์เรื่องการวางแผนเกษียณ เรื่องเงินเฟ้อ เรื่องการแยกบัญชีความสุข ผมถามตรงๆนะครับ เราทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไร เพื่อให้คุณมีตัวเลขในบัญชีเยอะๆ ไว้อวดลูกหลานเหรอ หรือเพื่อให้คุณนอนกอดสมุดบัญชี แล้วจากโลกนี้ไปอย่างผู้ชนะในเกมการเงิน ไม่ใช่เลยครับ เราวางแผนการเงินก็เพื่อให้เรามีอิสรภาพที่จะใช้ชีวิต ไม่ใช่เพื่อให้เรากลายเป็นทาสของความกังวล วันนี้คุณมีระบบรองรับความปลอดภัยแล้ว คุณมี Play Money ที่แยกไว้ชัดเจนแล้ว สิ่งสุดท้ายที่ยังขวางทางคุณอยู่ ไม่ใช่เศรษฐกิจ ไม่ใช่รัฐบาล ไม่ใช่เงินเฟ้อ แต่มันคือตัวคุณเองครับ คุณต้องมอบใบอนุญาตให้กับตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข อนุญาตให้ตัวเองกินของอร่อยโดยไม่ต้องดูราคาบ้าง อนุญาตให้ตัวเองเป็นผู้รับ หลังจากที่เป็นผู้ให้มาทั้งชีวิต ลองดูนะครับ วันนี้เลย ถอนเงินออกมาสักพันสองพัน พาคนที่คุณรักไปทานข้าว หรือซื้อของขวัญให้ตัวเองสักชิ้น แล้วบอกกับตัวเองหน้ากระจกว่า ฉันสมควรได้รับสิ่งนี้ อย่าให้ความกลัวว่าเงินจะหมด มาขโมยความสุขในช่วงเวลาที่คุณมีเงินมากที่สุด และมีเวลาเหลืออยู่น้อยที่สุดในชีวิตไปจำไว้นะครับ การเงินที่ดีคือการเงินที่ทำให้คุณยิ้มได้ ไม่ใช่ทำให้คุณขมวดคิ้ว ตัวเลขในบัญชีบอกความมั่งคั่ง แต่รอยยิ้มของคุณบอกความสำเร็จของการใช้ชีวิต อย่ามัวแต่สร้างชีวิตจนลืมใช้ชีวิตครับ เพราะสุดท้ายแล้วรางวัลของคนที่หาเงินเก่งที่สุดไม่ใช่เหรียญทอง แต่มันคือความทรงจำที่คุณทิ้งไว้ในวันที่คุณไม่อยู่แล้ว ขอให้คุณมีความกล้าที่จะมีความสุขครับ และพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ